คำเตือน ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับ Roblox ค้นหาอะไรดีนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็จะค้นหา keyword นะครับผมเป็น 4 King อ่ะฮะ นี่เลยฮะ 4 King มันก็ต้อง200กว่าคนเฮ้ยอันนี้นะน้องๆคนเล่นโคตรเยอะ ไหนเข้าไปดูดิ เล่นเพื่อความสนุกนะครับ คำอธิบายเขานะครับผม ศักดิ์ศรีไร้ค่าได้มาเพื่ออะไรนี่เป็นเพียงการจำลองเหตุการณ์นะครับน้องๆเรื่องจริงความขัดแย้งของระหว่างนักเรียนต่างสถาบัน แล้วก็กลุ่มแล้วเขานะครับไม่รู้เหมือนกันเด็กช่างตีกันเพราะอะไรเพื่อศักดิ์ศรีที่ได้มาเพื่อความคึกคะนองเพื่อความต้องการเป็นใหญ่อันนี้คืออะไรใหญ่น้องๆลองเอาไปคิดดูก่อนละกัน สุดท้ายมีแต่เสียกับเสีย แบบนี้เป็นเพียงจำลองอย่าลืมนะครับจำลองเพื่อความสนุกโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้นะน้องๆพี่ก็ได้มาเข้าไปอยู่ใน แมปของ Roblox 4 King เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ก็ เข้ามาเพื่อที่จะเข้ามาดูนะครับว่าเขาทำอะไรกันข้างในนี้แล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่มาเจอก็คือ <laughs> น้ำตกนะน้องๆดูเลยโอ้โหคลองชลประทานแล้วก็เป็นน้ำตกแล้วก็อะไรวะน่ะพระจันทร์อยู่ข้างล่างไม่ใช่ข้างบนแล้วพระอาทิตย์อยู่นี่พระจันทร์อยู่นี่ <laughs> ฟิสิกส์ ตอนนี้ ก็เราเดียเป็นเด็กบ้านนะครับน้องๆเนี่ยเห็นไหมเด็กบ้านทางขวามือ นี่ชื่อพี่นะครับผมอันดับหนึ่งเด็กบ้านนะครับผมไม่ใช่ต่อยตีเก่งนะอยู่มานานไม่ใช่อะไรหรอกแล้วก็แบบว่าน้ำนี่มันว่ายได้หรือเปล่าน้องๆตรงนี้เนี่ยมีบันไดด้วยนะครับผมโอ้ยมันว่ายได้นะเอ้ยเอาไว้แบบว่าหลบหลีกหลบหลีกอ่ะ ชิบหายละ ขึ้นยังไงวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ดีนะมันยังขึ้นได้เนี่ยแม่งเอ้ยโอ้โหเราก็เป็นหมัดเป็นมวยซะด้วยเด็ตอนเนี้ย เฮ้ยน้องๆเด็กบ้าน ดูเด็กบ้านแก๊งของพี่เองนะครับผมไป ไหนเราจะต้องไปหาใครบ้างนี่มันมีสถาบันอะไรบ้างวะน้องๆพี่ก็ไม่รู้ว่ะ <laughs> เฮ้ยใครอะ อะไรวะน่ะไอ้แก่หัวตั้ง โคงิจิวะโคงิจิวะ <laughs> เขาบอกว่าซื้อคาตานะเฮ้ยคาตานะโอ้โหบอกเลยเราอยู่มานานเรามีตังค์เยอะเฮ้ย น้องๆกดเปียวอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยแม่งเอ้ยพิมพ์เฉยเลยออก มาดาบ หมุนด่วนแม่งเอ้ย นี่นะน้องๆคาตานะคู่มือเดี๋ยวเราหวดแม่งเลยดีกว่าตรงนี้ที่ไหนวะเนี่ย หนัวจัดหนัวจัดมาไอ้โอ้โหน้องๆดูแม่งโคตรเยอะเลยที่นี่ไหนเนี่ย ไปรถเมย์มีใครบ้างวะเนี่ย ไอ้หน้านี่ใครก็ไม่รู้ว่ะครับ ที่นี่อะไรอะ โรงเรียนอินทรอาชีวศึกษาแผนกก่อสร้างพาณิชยการ ไอ้จ้ะ เนี่ยเอ้ยเสียงอะไรวะ นี่มันอินนี่หว่าน้องๆเฮ้ย อินว่ะมาดิเฮ้ยน้องชาย เนี่ยแถวเนี้ย พี่ใหญ่อย่าเดินผ่านเข้าใจไหม เล่นแมงนางเรียนเลย ฟันแล้วก็ฟันฮึบฮึบ เด็กบ้านโดนเด็กบ้านไปดิมา ไอ้หนุ่มล่วงโหซ้ำแล้วกูซ้ำเล่นหน้าบ้านเลย <laughs> มึงเกิดมาโห เดี๋ยว พิมพ์ยังไงวะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วพิมพ์ซะหน่อยพิมพ์ซะหน่อยน้องๆมันพิมพ์ยังไงวะยังไง ขอหนักหนัก ขอหนักหนักนี่ มาหน่อยมาหน่อยขอหนักหนัก มาเลยเฮ้ยฮึบฮึบ ลูกเปิดก่อนดอกหนึ่งสองดอกกูโดน กูโดน ตีอุ้งล่วงเอาดิไอ้หนุ่มหมัดมวยไอ้หนุ่มหมัดมวย วิ่งวิ่งวิ่งแล้วกูเสียบ เสียบ รู้จักเด็กบ้านจากญี่ปุ่นนะเปล่าเฮ้ยโหไอ้นี่เชิงมันดีเชิงมันดีมีหัวตัดมีหัวตัดวิ่งวิ่งวนโต๊ะรอบนึงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยกูไม่ได้จะนั่ง เสียบแทงข้างหลังแทงข้างหลัง โดนกูสองดอก อึบ อึบโอ้โหเป็นไงโอ้โหไอ้หนุ่มบัดมวยอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่มันมีอะไรอ่ะ มันมีค้อนมันมีค้อนหรือเปล่า มึงจะสู้ดาบกูงั้นเหรอ ซ้ำ ขอเก่งกว่านี้หน่อยเด้มีเปล่ามีเปล่า เอาวะไอ้นี่ถ้าจะตึงนี่ถ้าจะตึงฮึบฮึบ ทำเป็นวิ่งเราทำเป็นวิ่งก่อนนะครับผมออมเสาออมเสาแล้วก็ฟัน ฟันดอกที่สองเอ้ยเอ้ยหูมีสามตัวมันมีสามตัวน้องมาดิ ก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิครับ ล่วงล่วง ไอ้ลุมเลยก็ต่อให้ก็ต่อให้ มาดิก็มาดิครับฮึดจื้อฮึบหุยหุยหุยไอ้นี่ถ้าจะตึงไอ้นี่ถ้าจะตึงไปละไปละ <laughs> อยู่ทำไมอะครับผมแม่งเอ้ยมาเป็นฝูงเลยโอ้ไปแล้วจื้อเด็กบ้าน <laughs> ฮ่าเฮ้ยฮึบฮึบฮึบเฮ้ย ซอกตึกซอกตึกอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนโดนโดนน้องๆโดน <laughs> โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บแม่งเอ้ยวิ่งก่อนจุกจุกจุกแล้วก็จุกไม่ได้เก่งกูหรอกไม่ได้เก่งกูหรอก หลบมุมตึก จอมโจรมุมตึกจอมโจรมุมตึก <laughs> มันล่าร้องมันล่าเฮ้ยไอ้นี่มันตึงว่ะนี่มันตึงว่ะโหเห็นเลือดเหลืองไงก็ตึงหน่อยแหละ ก็มาดิโหทำไมลุมแล้วก็ให้หมดแหละโหมาเลย เห็นเลือดกูเหลืองเห็นเลือดกูเหลืองนี่เดี๋ยวทำเป็น AFK น้องทำเป็น AFK แล้วก็จุก วัน วันฮึบเฮ้ยโอ้โหแตกแตกแตกแน่ก็แตกแน่น้องๆเอาดิเอาดิโดนโดนมึงเอาไงอ่ะมึงเอาไงล่ะมึงเอาไงล่ะฮึบ ฮึบว้า ขอเก่งกว่านี้หน่อยนะน้อง โอ้ยอินเต็มเลยว่ะน้อง เอามันนัวมันนัวมันนัวดักเก็บตัวหลุดดักเก็บตัวหลุด มาดิครับก็มาดิครับ เหมือนจริงเด็กบ้านตีมั่วเฮ้ยเฮ้ยมึงตีเด็กบ้านเหรอมึงตีไม่ใช่อ๋อโอเคไม่ตีเด็กบ้านก็โอเค เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> ไอตัวตึงไอตัวตึงมันมาตัวตึงมันมา ก็มาดิก็มาดิก็มาดิเอาดิก็มาดิน้องชายตึงเปล่าตึงเปล่ามาดิ1-1ว่ามันชื่ออะไรวะเนี่ยเต่าหรือเปล่าเต่าเต่าโอ้เต่าเต่าโดนเต่าโดนหนึ่งดอกเต่าโดนสองดอก เต่าโดนสามเต่าโดนสามเอาเต่าวิ่งเต่าวิ่งเต่าวิ่ง ไปเลยเต่าโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันเรียกพวกว่ะเรียกพวกว่ะเฮ้ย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 เก่าว่าเอาจริงว่าจริงว่าน้องชายโหระดับนี้แล้วแม่งเอ้ยสามตัวเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยตัวเหมือนจะตึงเหมือนจะตึงเหมือนมึงจะตึงอ่ะน้อง ได้หมดอ่ะพี่บอกเลยว่าให้สามลุมเลยเนี่ยฮึดจื้อฮึบฮึดจื้อฮึบเอาดิเอาดิ เอาไปหนึ่งแผลแขนขาดบอกเลยเมื่อกี้กับวิ่งวิ่งกับไปต่อนิ้วนะน้องชายโอ้โห ไอ้นี่จะเอาไอ้จะเอามาดิก็มาดิเห็นหมดอ่ะก็เห็นหมดแหละเนี่ยวิ่งถอยหลังโชว์ด้วย วิ่งตามทันเปล่าแหมแม่งเอ้ยให้เต็มกำลังหน่อยดิน้อง มาดิมาดิ เดี๋ยวนะน้องๆดูหน้าดูหลังก่อนดูหน้าดูหลังเอ้าแล้วกูใส่โอ้โหไม่โดนว้าวไปหนึ่งดอกตัดเขาตัดเขาโอ้โหนัวนัวจัดนัวจัดน้องๆนัวจัด เอาดิเอาดิเอาว้าวไอ้น้องชายล่วงไปดิสองตัวล่วงไปดิ ฮึบ ฮึบโอ้โห 2-1พี่ก็ไหวว่ะจังหวะเนี้ย พิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย 2-1 2-1ไอ้น้องสามตัวก็มาเลยครับมาเลยครับฟูเฮ้ยตำนานเด็กบ้านรู้จักเปล่าน้องชาย นี่ทำเป็นตึงทำเป็นตึง มึงทำเป็นตึง อันนี้ไงล่ะโดนไปหนึ่งดอกสองดอกสามดอกสี่ดอกแตก บอกเลยเมื่อไรมึงคิดว่ามึงจะวิ่งมาถึงวะเนี่ยฮะเอ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะแม่งเอ้ยเสียงมีดอยู่ข้างหลังตกใจตกใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมทัลเมทัลเมทัลนายจะเอากับเราจริงเหรอนายจะเอาเหรอฮะนายจะเอาจริงเหรอนายฟันเราโดนเปล่าเมทัลเมทัลฮะเมทัลสามเลยนะเมทัลเอาดิเฮ้ยมาดิ ก็มาดิครับ ไอ้นี่ซามูไรแดนเดียวกัน โดนไปหนึ่งฉับสองฉับหูขาด แขนขาด นิ้วซ้ายขาดแล้วก็ล่วง หำขาดไปเด้ ทุบ ตัดไข่มันด้วยโอ้โหน้องๆอะไรวะเนี่ย3-1ยังเอาพี่ไม่ลงอะครับผม ไอเรามันตึงเกินไปต่อโหดักตีแม่งล่างเรียนเลย <laughs> เด็กบ้านตีหมดครับผม อินเหรอก็มาดีครับน้องชาย โอ้โหแล้วยังเยอะเลย มาโหเข้าวงนัวซะหน่อยดีกว่าน้องๆรู้สึกว่าอยากโดนไม้เอาเด้เอาเด้ เอาเด้ เอาเวลาเอาเวลาวงนัว ว้า แม่ง5ตัว6ตัวลุมอ่ะไอ้เหี้ยเกือบตายหูซ้ายขาดอ่ะบอกเลย ไปอะไรเนี่ย ใหญ่ยังช็อปไปน้องชาย ตึงๆหน่อยวะแม่งเอ้ย เราแม่งเด็กบ้านด้วยดิโอ้โดดไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ซามูไรแม่งของจริงจัดเลยวะแดนญี่ปุ่นน่ะอายิโนโมโตะปะ ไปลุงขอยืมซามูไรอีกนี่ จ่ายตังค์ด้วยเราอะเอ้ยอะไรวะ มันพิมพ์อะไรมาอยู่นะน้องๆ อ่านยังไงวะแชทอะ แม่งอ่านไม่ได้อ่านไม่เป็น ช่างหัวมันแล้วกัน <laughs> กูซื้อซามูไรก่อนเลยมาเลยน้องชาย ทำการสเตล เป็นไม่มีพิษไม่มีภัยสวัสดีครับพี่ผมไม่มีอะไรเลย ผมเฟี้ยว เฉยๆอ่ะผมแค่เฉยๆอ่ะ แล้วกูก็ชักมีดออกมาฟันหลังเต็มหลัง ตัดขาขาดนี่ไงล่ะ ไอ้หลังตัดหัวไอ้หลัง มาดิน้องชายเฮ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันเฟี้ยวอ่ะไอ้นี่มันเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยมึงอย่าวิ่งกลับโรงเรียนจริง มึงแน่ใจนะ วิ่งกลับโรงเรียน มันวิ่งกลับโรงเรียนน้องๆนิดเดียวแม่งเอ้ยโอ้โห ใจมึงแม่งไม่ได้ว่ะน้องชายเฮ้ยแถวนี้แถวไหน เฮ้ยมันเปลี่ยนที่เกิดหรือเปล่าโอ้โหแล้วเราจะไปหาซื้ออะไรครับเนี่ยน้องๆเฮ้ยโอ้โหไอ้หนุ่มผมยาว ปากหลามมาเลยปากหลามน้องๆมาเลยครับเฮ้ยแล้วกูอยู่พิมพ์อะไรเนี่ยออก เสียบแล้วกูเสียบแล้วกูเสียบ มาต้องเจอกันสักหน่อยแล้วล่ะ เฮ้ยอินมันบุกไอ้นี่นี่ว่าช่างกลเฮ้ยน้องไปไหนอะน้องชายสวัสดี สวัสดีกูเสียบแล้วกูเสียบ เฮ้ย มันวิ่งไวยังวะ อีกนิดเดียวใกล้ๆแค่ใกล้ๆเฮ้ยมึงวิ่งหน้าตั้งเกินน้องชาย เฮ้ยจะกล มึงจะกดจริงไหมแล้วกูเสียบแล้วกูเสียบยืนให้กูเสียบกูเสียบกูก็เสียบ เอาดิแลกกันเสียบแลกกันเสียบ ไม่ไง <laughs> ขวดกูคมกว่าเว้ยแม่งเอ้ยไปน้องๆต่อโหแม่งเอ้ยยาวเหยียดเกิน เหลือๆครับเหลือๆครับเอ้ยอันนี้อะไรอะ น้องชายเอาเหรอน้องเอาเหรอ สวัสดีอ๋อเด็กบ้านนี่มาเด็กบ้านน้องไปซื้อของเดี๋ยวพิมพ์ไงวะแม่งเอ้ย ไปซื้อของ ไปซื้อของ มาเล่นกัน นี่ พา เลี้ยงเด็กก่อนน้องๆเลี้ยงเด็ก ไอ้หนุ่มน้องชายนี่ซื้อที่นี่เลยที่นี่เลย นี่ ซื้อมา ซื้อมา ไป มา ตามมา ใส่มันเลยหูดูแก๊งเด็กบ้านกูมาแล้วมีพวกแล้วสองคนหนุ่มน้องชาย เนี่ยช่างกลออกมาหน่อยช่างกล เราแม่งไม่มีพิษไม่มีภัยเฮ้ยนี่อะไร ไอ้นี่ขายอะไรไม่ได้อยู่หลังรถขายท่อแป๊บหรือเปล่าแบตเตอรี่ อุ้ยเหล็กขุดชาร์ปไม่เอาแม่ง ไม่ถนัดมือน้อง รู้สึก เฮ้ยมีคนนึงขายอะไรเนี่ย ขายมีดหรือเปล่าอยากได้มีดวะ เออไอ้จ้ามีดหัวตัด แจ๋วเลยดิงะ น้องชายซื้อมา นี่มีดหัวตัด เออเด็กบ้าน เอาเฮ้ยโอ้โหตรงนั้นนี่เอง เฮ้ยมันกำลังใส่กันเลยว่าน้อง เราไปมูแบบว่า มัวไปงานก่อนไปมัวไปงานก่อน ใครไม่รู้เสื้อขาวเสื้อเขียวเสื้อฟ้าเฮ้ยมึงจะฟันกันตายไม่ได้นะปิดงานเองเดี๋ยวกูปิดงานเองแล้วกูปิดงานเอง <laughs> แจ๋ว ลวงสองน้องชายแจ๋วเลย พิมพ์ก่อนแจ๋ว เอาแม่งเอ้ยเอา แจ๋ว ตรงไหนอีกวะฮะ มีใครกระทืบเด็กบ้านอีกเปล่า เอาเปล่ามีใครเอาเปล่าเฮ้ย น้องชายโหเด็กบ้านแม่งยึดว่ะช่วงนี้ เฮ้ยตรงนู้นหรือเปล่าน้องตรงนู้นน่าจะมีตีกันหรือเปล่าโอ้โหแม่งวิ่งโคตรไกลเลยว่ะ ขอจำแป๊บ เฮ้ยโอ้โหมีด ดึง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 สับหัวแบะมาจ้ะครับผม ดาบแรกหูขาดดาบที่สองมือขาดดาบที่สามขาขาดโอ้โหแล้วก็เลยบอกเลยดาบที่สี่ปิดชีพ ของจริงจริงจริงว่ะคนนะ โอ้โห แล้วแบบว่าตึงๆทรงเด็กบ้านตึงๆอะครับดูนะหาเด็กบ้านอะ เนี่ยเด็กบ้าน27,000นะน้องๆใครนำทัพด้วยดูด้วยดูชื่อด้วย ไหนวะเนี่ยโอ้กระหนก10,000ช่างกลแม่งมีโคตรเยอะ20,000โอ้โห 15,000อะไรเนี่ย30,000เฮ้ยอินแม่งคูณเยอะว่ะ ตัวตึงมันเยอะหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเล่นอินนะ แบบว่าไปเล่นเล่นไม่ใช่แบบหมายถึงเข้าร่วมน้องกระทืบแม่งอ่ะ มาไปอย่างนี้ต้องไปเฮ้ยน้องชายน้องชายจะเอา น้องชายจะเอา แตกหนึ่งแตกสองเด็กบ้าน เด็กบ้านหรือเปล่าเองเด็กบ้านหรือเปล่าไม่ใช่ถ้ามึงไม่ใช่เด็กบ้านกูเสียบแล้วกู ฟันหัวแบะ จามกูจาม กูจาม ล่วงล่วง ทำเด็กบ้านเหรอมึงทำเด็กบ้านเหรอเอาดิเอาดิเอาดิ ล่วง บอกเลยแทงเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งเอาคอตี คอตีก็มาดิครับก็มาดิครับโดดฟันกระโดดฟันกระโดดฟันกระโดดฟัน ได้หมดเสียบเสียบเสียบโอ้โหล่วง เราแม่งเจ๋งว่ะน้องชาย เราแม่งเจ๋งว่ะ เราแม่งเจ๋ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีเผลอมึงทีเผลอฮะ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  ฮะฮะโอ้โห ขอเก่งกว่านี้หน่อยดิ ขอเก่งกว่านี้หน่อยไอ้หนุ่มเฮ้ยเฮ้ยได้ไงอะลุมเด็กบ้านกูเหรอเด็กบ้านกูเว้ย เออเอาดิเอาล่ะเอาล่ะเสียบแล้วกูเสียบแล้วกูเสียบไล่ทุบไล่ทุบไล่ทุบ เอาดิหนึ่งดอกหนึ่งฟันโดนไปหนึ่งแผลโหมันไปละไอเด็กบ้านกูอยู่ไหมเนี่ยเด็กบ้าน เฮ้ย เด็กบ้านหายน้องๆเด็กบ้านแตก <laughs> เด็กบ้านแตก อะไรวะฮะฮะ ไอเวนนี่ รอบกัดมึงรอบกัดไม้ทีก็มาดิไม้ทีไม้ทีมาไม้ทีกูไม่ได้พวกมึงกูแค่ใส่เสื้อดำเฉยๆโอ้โหแม่งเอ้ย เฮ้ยมีหัวตัดโอ้มีแล้ว นี่จุกจุก กูใส่มึงหนึ่งหมัด หนึ่งแผลเอาแล้วฟันใครไม่รู้ตาย มา ล่วงไปดิโอ้โห อันนั้นใครอะ มาดิครับผมเอาอินตกนะอินแรงตกนะบอกเลย จังหวะนี้ยังไงไม่เงยมีหัวตัดไม่ค่อยถนัดเลยน้องๆเราแม่งหนุ่มญี่ปุ่นด้วยเด้ต้องคาตานะเท่านั้น จะเอากูไม่ได้จะนั่งเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยโหเปิดกูก่อนเลยนะเปิดกูก่อนเลยนะหุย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 จะตายจะตาย ตายมาน้องๆ โอ้โหไอ้นี่มันตึงไอ้นี่มันตึง ขอเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อน หลบหลังเสานะน้องๆเรานี่ เด็กบ้านหลังเสา ดูก่อนดิ โอ้ยอิน 19,000นี่อะไรอะ เทคโนชน 13,000 จังกล 11,000กนก 30,000เฮ้ยเราแพ้กนกว่าเด็กบ้านเรามีแค่กี่คนเองวะเนี่ย1 2 3 4 5โอ้กูมี5คนนะกูแทบจะเป็นกนกอยู่แล้วแม่งเอ้ย กี่กึ้นไงน้องๆชอบป่ะชอบป่ะถ้าชอบกดถูกใจกดไลค์เลยแล้วกดติดดิ่งด้วย <coughs> อย่าลืมกดติดตามนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะเดี๋ยวขอไปบวกก่อน2 รุม 1ไม่ได้หรอก เด็กบ้านกูนี่ว่าเฮ้ยมึงทำเด็กบ้านเหรอทำเด็กบ้านเหรอ มึงทำเด็กบ้านเหรอ น้องๆว่าไงจะรอดไหมเนี่ย3คนโอเค ติดตามชมคลิปตอนหน้า ไป